รีวิวเครื่องเล่นเทป2หลุมนะครับ วิทยุนะฮะแล้วก็ Line In นะครับ ตัวนี้เต็มระบบเลยนะครับ ยี่ห้อ Victor นะครับ โมเดล RQW3 นะครับ ตัวนี้เป็นสีฟ้าพาสเทลนะครับนะฮะแต่สีตรงลำโพงนี่มันจะซีดมันจะออกสีเขียวนะครับ สีจะออกสีฟ้าตามนี้เลยนะฮะเป็นพาสเทลนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ อาจจะเทปสู่เทป อาจจะวิทยุลงเทป อาจจะอุปกรณ์ภายนอกลงเทปได้นะครับ นี่ฮะต่อ AUX นะฮะ Line in นะครับ เป็นสาย AUX เป็นสายแดงขาวนะครับ แล้วก็มาต่อด้วย AUX 3.5 เดี๋ยวทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไปนะฮะ ตัวนี้มีช่องใส่ถ่านล้างถ่านสะอาดนะครับถ่าน 2468 8 ก้อนเบอร์ 4 อันนี้ไม่ได้ลองให้นะครับเพราะว่าถ่านเยอะมากนะครับ ตัวนี้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะเสาวิทยุไม่หักไม่งอนะฮะนะครับ เครื่องจะมีสีซีดสีเพี้ยนบ้างนะครับ ปกติมันเป็นสีฟ้านะฮะ ไม่ขอคนรับได้นะสินค้ามือสองงดดราม่านะครับ สินค้ามันเก่า Made in Japan นะครับ เดิมๆเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นวินเทจกับ2หลุมนะครับ เดี๋ยวทดสอบนะฮะเริ่มต้นนะครับ เปิดเครื่องเลยก็คือนี่คือปุ่มเปิดเครื่องนะครับ อันนี้เป็น volume อันนี้โทน อันนี้ฟังก์ชัน นะครับ ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกจุดแรก เดี๋ยวจะอธิบายแบบละเอียดเลย จุดแรกนี่เป็นเทป จุด 2 เป็นวิทยุ จุด 3 เป็น Line in ส่วนในตัวนี้เราจะอัดจากเทปสู่เทปให้เลื่อนตัวแรก อันที่ 2 อัดจากวิทยุลงเทป ทุกอย่างมันแยกฟังก์ชันหมดนะยี่ห้อนี้ อันที่ 3 อัดจากอุปกรณ์ภายนอกโทรศัพท์นะผ่านสาย AUX ก็คือ Line in ลงเทป นะฮะ อันที่ 4 นี้พวกลำโพงที่อยู่ในตัวไมค์ที่อยู่ในตัวมันเนี่ยฮะ อันที่ 4 บนสุดนะฮะ อันนี้ถัดมาจากที่ 2 นะ อันนี้ฟังก์ชัน อันนี้ฟังก์ชันอัดนะฮะ อันนี้อัดแบบ speed นะครับ อันนี้แบบ A to B ก็คือ หยุดเวลาอัดนะฮะ แล้วก็เล่นพร้อมกัน A กับ B อันนี้เป็นรูไมค์นะครับ อันนี้ volume ไมค์นะฮะ อันนี้เป็น FM Stereo Mono นะครับ นะฮะ อันนี้ AM FM นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุก่อนนะครับ เริ่มต้นนะ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊ก มีสายไฟแถมให้เรียบร้อยนะครับ เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ เสียบปลั๊ก เปิดเครื่อง สถานะไฟติดนะ ถ้ายังไม่เปิดเครื่องมันก็ไม่ติด สถานะไฟนะครับ ระบบวิทยุเดี๋ยวผม test ให้ก่อน ตรงกลางนี้นะครับ วิทยุ tuner อยู่ฝั่งนี้นะครับ ถึงขึ้น108บ้านเรานะฮะเนี่ยถึง108เลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบ AM AM กดลงนะครับ ไม่รู้จะมีคลื่นหรือเปล่านะฮะ AM ส่วนมากจะไม่มี
ก้าวทันกับความเป็นสากลโลกนะครับ
มีขึ้น AM รับได้ปกตินะอันนี้ AM นะครับ
เรา มองว่านี่คือก้าวแรก
ต่อไป FM FM กดขึ้นนะครับ
อมตะมหานครได้ ต้อง
โมโนกดลง
ขึ้นรถเมล์
สเตอริโอกดขึ้นนะครับ
นะ7 คันด้วยกัน
นะฮะ
นะเพราะนั้นก็คือจะไปนั้นเนี่ย
อย่างที่บอกเดี๋ยวผมจะลองอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ประกอบจังหวัดพระพุทธธานีจะใช้คำว่ารถ7 คันนะจึงจะไปสู่เป้าหมายปลายทาง
ให้เลื่อนมาอันที่ 2นะอันที่ 2นะฮะวิทยุลงเทปนะฮะใครที่ไม่เข้าใจย้อนมาดูคลิปใน
นะ รถคันแรกที่ยอมขึ้นก็คือ
YouTube ได้นะ
ศีลวิสุทธิ
อันแรกเทปสู่เทปอัน2วิทยุลงเทปอันที่ 3 Line in เข้าเทปอันที่ 4 เป็นไมค์เข้าเทปนะไมค์ในตัว
เวลาไปปฏิบัติ ปกตินักปฏิบัติก็นึกถึงแต่ กรรมฐานอย่างเดียว เป็นเบื้องต้น
อันนี้ผมจะเอาวิทยุสู่เทปก็เลือกมาอันที่ 2 กด
แต่ศีลวิสุทธิเนี่ยรถคันแรกไม่ยอมขึ้น
play บน record นะครับ
รถคันแรกไม่ยอมขึ้น
เริ่มอัดนะครับ
วิสุทธิ7สำนวนนี้ใช้คำว่ารถ นะถ้าอยู่ในอีกสำนวน
เป็น Make in Japan นะครับ
หนึ่งในสำนวนกายนคร
เครื่องเดิมๆเลยนะฮะเป็นสีฟ้าพาสเทลนะครับ
จะใช้คำว่าเรือ
สวยครับตัวนี้สีหายากครับ
คืออัฏฐังคิกะนาวา
เป็นสีหายากอีกสีหนึ่ง
นาวาคือมรรคมีองค์8 ถ้าอยู่ในวิสุทธิ 7 จะใช้สำนวนรถ7ผลัด
มีอีกตัวหนึ่งสีแดงแต่ว่าสีนี้สวยกว่า
รถ
ลองฟังดูนะครับที่อัดจากวิทยุลงเทป เทปก็หน้าก็หลังได้2หลุมเลย เปลี่ยนสายพานใหม่ให้เรียบร้อยทั้ง2หลุม
ยอมขึ้น
นี่ฮะ
วิสุทธิ7สำนวนนี้ใช้คำว่ารถ
อันนี้ที่อัดจากวิทยุลงเทปเมื่อกี้นะครับ
นะถ้าอยู่ในอีกสำนวนหนึ่งในสำนวนกายนครจะใช้คำว่าเรือ
ผมอัดเป็นระบบโมโน
คืออัฏฐังคิกะนาวา นาวา
ต่อไปนะครับ ผมจะต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเพื่ออัดลงเทปนะครับ ก็คืออันที่3 AUX เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดจากเครื่องนี้นะครับ เลื่อนฟังก์ชันขึ้นบนสุดนะครับจะเห็นว่า AUX แล้วก็เปิดจากอุปกรณ์ภายนอกลูกค้าสามารถต่อจาก YouTube โทรศัพท์เปิด YouTube นะ ก็เข้ามาได้ อันนี้เป็นโมโนนะ ตัวเนี้ย เสียงก็จะออกข้างเดียว ทดสอบอัดนะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้องกดมาที่ตรงนี้นะ และอันนี้ก็กด Line in อยู่บนสุดนะครับ มันต้องตรงกันนะครับ ทดสอบฟังนะครับ
ใช้คำว่าเรือ คืออัฏฐังคิกะนาวา
เดี๋ยวผมจะถอดออกแล้วนะครับ
นาวาคือมรรคมีองค์
นะฮะเสียงมันจะเข้าเบาหน่อย เพราะว่าเสียงในนี้มันเข้าเบานะครับ นะฮะได้จะอัดได้ปกตินะ เพราะว่าผมทดสอบ 2-3 รอบแล้วสามารถจะอุปกรณ์ภายนอกได้นะครับ สายจะเป็นแจ็ค 3.5 แล้วก็มาสายอย่างนี้นะครับ ใช้งานได้ปกติฮะ พอดีระบบอันนี้มันเป็นโมโนนะฮะ เสียงมันก็จะออกเบานะครับ ต่อไปผมจะอัดจากเทปจากลำโพงจากไมค์ในตัวสู่เทปก็เลื่อนขึ้นบนสุด นะฮะผมจะทดสอบตัวนี้ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบนะฮะ ทดสอบฟังดูนะครับ อันนี้เลื่อน อันนี้คือทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ นี่ฮะ ที่อัดเมื่อกี้นะครับ เลื่อนขึ้นบนสุดนี่เป็นการอัดในไมค์ในตัวของมันนะครับ ต่อไปผมจะอัดจากเทปสู่เทปนะครับ เลื่อนขึ้นล่างสุดนะครับ เลื่อนมาล่างสุดนะเปิดจากเทปหลุม A นะครับ มาอัดหลุมขวา ปุ่มนี้เป็นปุ่มพอดหยุดอัดนะมันจะหยุดปั๊บเลย ทดสอบฟังดูนะครับ นะฮะ จากเทปสู่เทปนะครับ ส่วนมากมันจะแยกลำโพงซ้ายขวาเป็น balance เลยนะ หูฟังนี่อยู่ตรงนี้นะครับ เสียบออกปกตินะทดสอบให้ทุกอย่างเลย ต่อไประบบเทปเต็มๆนะครับ เลื่อนพร้อมกันได้2ฝั่งเลยนะ เทปนะครับ หลุม B นะครับ
あの白い
เสียงดีฮะ โทนปรับได้ปกตินะ ไปเล่นพร้อมกัน อันนี้หยุด นะฮะ หยุดหน้าใดหน้าหนึ่งให้เล่นหน้าใดหน้าหนึ่งนะฮะ
白い
กดขึ้นแปลว่าให้เล่นพร้อมกัน กดลงจะเล่นฝั่งเดียว กดขึ้นเล่นพร้อมกันนะฮะ ประมาณนี้
ふるさとの高いあの
อันนี้กอซ้ายหลุมนี้นะ กอขวาหลุมนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวหลุม A นะครับ ฟังแบบชัดเจนนะ
さよなら
สายพานเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยใช้ยาวๆเลย เสียงดีนะครับ
たらこだまがさよならと呼んでいた。
เสียงดีมากนะครับ ทั้งสองหลุมเลยนะฮะ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ